วันทิพย์สวัสดีน้องต้าวไปไหน น้องต้าวไปร่วม ขึ้นรถขบวนแห่ขบวนของเทศกาลงานไหม งานผูกเสี่ยวจังหวัดขอนแก่นนะครับ งานไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยวจังหวัดขอนแก่นไป เมื่อเช้าพ่อไปส่งเครื่องขึ้นส่งขึ้นเครื่องไทยเวียดเจ็ตนะครับ จากสุวรรณภูมิลงขอนแก่น แม่แพรพิมพ์สวัสดีนะครับวันนี้ไม่เป็นอันทำงานออกจากคลิปที่ <laughs> มุมเมืองดูวนไปขอบคุณมากนะครับแต่เมื่อคืนนี้ ปลื้มมากครับเมื่อคืนนี้ปลื้มมากปลื้มพี่น้องที่ไปด้วยด้วยใจรัก ไปด้วยความรักระเบียบจริงๆเพราะว่าบางคนรู้ว่าอ่าเราไม่ได้เอาเวทีมาไม่ใช่เวทีเรา ไม่ใช่รูปแบบของเรา แล้วก็ไปก็คือไปยืนนานมากพ่อพ่อ เห็นอ่าพี่น้องถ่ายรูปมาให้ดูว่า ยืนรอเข้างานยืนนานมากปกติก็คือสามทุ่มเราจะได้แสดงเมื่อคืนนี้เราได้แสดงสามเอ่อสี่ทุ่มนะครับระเบียบวาทะศิลป์เราได้แสดงสี่ทุ่มนะครับ แม่รักเป็นคนละขับใช่ครับแม่เป็นคนละขับครับมาแล้วต้องมีประโยชน์ครับ
โอ้
ต้องหนึ่งขับรถสองจัดเตรียมเสื้อผ้ามาอะไรก็คือต้องทำทุกอย่างนะครับ ให้สมกับอ่าได้นั่งรถมาด้วยนะครับ ไม่ได้เสียค่ารถนะครับต้องทำทุกอย่าง
ต่อไปจะอยู่บ้านเฉย
ตอบแทนค่าน้ำมันนะครับ สิบไปต่อเดินทางปลอดภัยพ่อขอบคุณนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงไหนครับแต่คืออ่าบ่ายประมาณบ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับพี่น้องอย่าลืมเข้าไปดูก็ไม่รู้ว่าแอดแอมจะแม่แอมจะไลฟ์ให้พี่น้องดูไหมแต่ถ้าไม่ไลฟ์มันก็จะมีเพจ อ่าของวัฒนธรรมนะครับ เพจของวัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็อ่าประเพณีผูกเสี่ยวขอนแก่นนะครับก็อาจจะมีไลฟ์อยู่แต่คิดว่าไลฟ์อยู่ครับเพราะว่าเป็นงานระดับโลก งานระดับโลกก็น่าจะมีการไลฟ์ของลูกก็จะไปขึ้นรถแห่ร่วมขบวนของลูกจะไปในธีมแดนเซอร์ยุคใหม่นะครับแดนเซอร์ยุคใหม่คอยดูว่าลูกวันนี้ลูกจะใส่ชุดไหนขึ้นรถแห่นะครับ อ่าของพี่บอยพี่แอนน่าจะเป็น วัยพี่บอยพี่แอนถ้าไม่ใช่ธีมชุดหมอลำก็น่าจะเป็นชุดผ้าไหมนะครับ น่าจะเป็นชุดผ้าไหมแต่ของลูกกับพี่เฟิร์น พี่เฟิร์นที่ไปถ่ายละครร่วมกันนะครับ
ที่พัทยา
ที่พัทยาถ่ายละครร่วมกันก็จะอยู่คันเดียวกันก็จะเป็นธีมคนยุคใหม่ครับอ่าเป็นสายแดนสายเต้นนะครับก็จะใครอยู่ใกล้ขอนแก่นใครอยู่ในขอนแก่นหรืออยู่ใกล้ก็ไปตอนนี้ก็ยังทันนะครับเพราะว่าช่วงประมาณบ่ายสามโมงกว่าอ่ารถขบวนก็จะไปจอดอยู่หน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทย์เพื่อ เพื่อจะอ่ามีขบวนรถแห่แห่อันนั้นเป็นขบวนขบวนแห่แล้วก็จะมีรถแห่รถแห่เล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลงนะครับอยู่จอดอยู่หน้าขอนแก่นวิทย์น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเพื่อให้ อ่าทุกคนได้ร่วมจอยร่วมสนุกสนานกับอ่าขับรถขบวน จากนั้นถึงจะเคลื่อนเข้าไปในศาลากลางครับพอรถเคลื่อนเข้าไปในศาลากลาง ลูกก็ อาจจะไม่ได้อยู่จนถึงวินาทีสุดท้าย เพราะว่าลูกต้องอ่าตีรถมา ตีรถมาที่โรบินสันชัยภูมิ เพราะว่าพี่น้องชัยภูมิก็ยังรออยู่ เพราะว่าโรบินสันนี่ก็น่าจะแสดงเร็วอยู่ เพราะว่า อ่าเป็นงานจัดกิจกรรมของ บริษัทอะไรนะพ่อก็จำไม่ได้ ครับใครอ่าปีที่แล้วเป็นหน้าที่ของอ่าลูกบอยนะครับ ปีที่แล้วจะเป็นใจเกินร้อยมาลง แต่ปีนี้ก็ขอบคุณ ประธานบริษัทนะครับ ที่ให้โอกาสกับระเบียบวาทะศิลป์ได้เป็นส่วนหนึ่งร่วมโปรโมทนะครับ ร่วมโปรโมทที่ลานกิจกรรมของโรบินสัน ชัยภูมินะครับ
บิ๊กซีหรือ
ฮะ
บิ๊กซีหรือโรบินสัน
โรบินสันค่ะ แต่เมื่อคืนนี้พ่อยังยังประทับใจอยู่เพราะว่าเห็นพี่น้องแบบว่ามาแบบสนุกสนานแบบ คือตั้งใจมาทั้งทั้งที่หน้าเวที เมื่อคืนนี้ใครใครหน้าตาดีก็รอดไป ใครหน้าตาไม่ดีก็อาจจะโดนอำไป เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไฟไม่สว่างครับ เพราะว่าไฟมันเป็นไฟแบบคอนเสิร์ต ไฟแบบคอนเสิร์ตคือไม่ได้เน้นว่าจะสว่าง ครับ เพราะว่าไฟมันจะกระทบแต่ด้านข้าง กระทบแต่ด้านข้าง ด้านหน้าจะไม่มีแสงสว่างกระทบเลยครับ เมื่อคืนนี้อ่า ถ้าใครหน้าตาไม่ดีก็อาจจะโดนอำไป แต่บังเอิญของเราเมื่อคืนนี้อ่าหน้าตาดีทุกคนก็เลยสามารถก็เลยรอดไปได้นะครับ พ่อก็รอดได้อยู่เมื่อคืนนี้เพราะอาศัยความมืดพ่อก็เลยรอดได้นะครับ ถ้าอาศัยความสว่างพ่ออาจจะหลุดไป แต่เมื่อคืนนี้อาศัยความมืดพ่อเลยรอดไปได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เมื่อคืนนี้ปลื้มมากปลื้มก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นคอนเสิร์ตอีกมิติหนึ่ง คอนเสิร์ตอีกมิติหนึ่งแบบใกล้ชิดพี่น้องเพราะว่าปกติปกติของเรามันจะมีเหล็กแดงเนาะเวทีเราจะมีเหล็กแดงกั้น แต่แต่เมื่อคืนนี้ไม่มีเหล็กแดงกั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าบางคนก็เข้าถึง บางคนก็ขยับเหล็กเข้ามา สามารถจับไม้จับมือเซลฟี่แบบแบบแบบใกล้แบบใกล้ๆได้ ก็เห็นพี่น้องสนุกเราก็ดีใจครับ และก็ขอบคุณประธานกรรมการ ผู้บริหารตลาดทุกๆคนนะครับ เมื่อคืนนี้ที่ให้โอกาสกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับ คือเป็นมิติใหม่นะครับที่ นำหมอลำ ซึ่ง <laughs> ซึ่งผู้บริหารก็จริงๆแล้วก็คือฟังลำไม่เป็นอยู่แล้วเนาะ แต่ด้วยความที่ว่าพ่อค้าแม่ขาย พ่อค้าแม่ขายที่ที่ที่ไป อ่าเช่าพื้นที่ ที่ไปค้าขายอยู่ในตลาดสี่มุมเมืองนะครับก็ก็อยากดู อยากดูเพราะว่าไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสที่จะไปเดินดูหรือไปเที่ยวดูที่สถานที่ต่างๆเนื่องจากว่าก็ทำมาค้าขายต้องขายทุกวันนะครับ ต้องขายทุกวันก็เลยก็เลยเสนอให้เอาระเบียบวาทศิลป์มาลง ครับก็ขอบคุณนะครับก็ เมื่อคืนนี้โต๊ะก็น่าจะเป็นพันเป็นพันโต๊ะแล้วก็พี่น้องเข้าไปสมทบจากข้างนอกอ่าตามที่ สอบถามฝ่ายการตลาดคือที่มีบัตรนะครับที่มีบัตรที่จ่ายจำหน่ายบัตรไป ที่แจกบัตรไป ห้าพัน ก็คือหมด ห้าพัน ใบคือหมดแต่ก็คิดว่าอ่าที่ไม่มีบัตรก็คงจะเยอะอยู่แต่เมื่อคืนนี้ก็พี่น้องคนไหนไปบ้างครับยกมือขึ้น
ดอมแมวเป้าเป็นไงบ้างคะ
ครับพี่น้องว่าพี่น้องว่าคนแน่นบ่เพราะว่าคนแน่นอยู่เด้เนาะเมื่อคืนนี้คนแน่นอยู่ ครับแน่นอยู่ ฟ้าพอขึ้นหนาใส่นุ่มหน่อยแท้อ๋อใส่ฟิลเตอร์ครับไม่อ่อน <laughs> สวัสดีพ่อสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่เมื่อคืนนี้มีใครไปบ้างรายงานตัวตอนนี้เลยครับ รายงานตัวตอนนี้เลยเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทำงานไปด้วย เกือบหลับไปด้วยใช่ไหม สวัสดีนะครับ แดงดี ดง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 
ความมีตังค์เลย
อ๋อน่าจะเหลือ
ยี่สิบบาท
อยู่ไม่กี่บาทเข้าไปก่อนก็ได้ ด่านนี้ได้อยู่
เมื่อคืนนี้เหลือสี่ร้อย
เอาคันนี้เอาเอาคันนี้พ่อขับไม่ใช่เหรอเมื่อคืนนี้เดี๋ยวพ่อเติมแป๊บหนึ่งก่อน
อ๋อ
อันนี้สามสิบบาทได้อยู่
ได้อยู่ หกสิบห้าบาท เหลืออยู่หกสิบห้าบาท
ค่ะเดี๋ยวเติมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเด้อเติมเงิน Easy Pass แค่บาทกัน
เอาแบบไหนคะ แบบนุ่มนวลหรือแบบสาว
ค่ะ ก็ ช่วงพ่อยังไม่หลับก็ไปได้อยู่
บอกเปลี่ยนหัวของแม่ที่บ้าน
พี่น้องจะเวียนหัวเด้อกองดิน
เปลี่ยนไปก่อน ขยับ
แป๊บนึงนะพี่น้อง พี่น้องเวียนหัวโทษคนขับรถไปละ
นะ แม่ขับนิ่มแล้วล่ะแต่พ่อถนน
เดี๋ยวแป๊บนึงฝากกดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อเติมเงินแป๊บนึงเดี๋ยวอีกด่านหนึ่ง กำลังหาหมายเลข ที่ชื่อพาร์ทอยู่ ได้ เมื่อคืนสนุก สนุกมากจากขอบคุณครับสวัสดีค่ะ พ่อเอสวัสดีนะครับแชร์ให้แล้วขอบคุณมากนะครับ ลูกถึงขอนแก่นยังครับพ่อถึงตั้งแต่แปดโมงแล้วนะครับลูกนั่งเครื่องไฟเช้านะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาแม่ภัยสวัสดีนะครับพ่อเอสวัสดีครับ ครับมือแรงนะครับผู้ใดอยู่ไกลชัยภูมิมาเด้อพี่น้องเด้องานฟรีครับชัยภูมิงานฟรีนะครับ งานฟรีครับมากำลังใจกับระเบียบวาทะศิลป์แต่เวลาเลิกพอบ่ฮู้จักว่าเพิ่นได้ตีใดบ่แต่ว่าบ่อยมากปีนั้นบ่รู้ว่าบ่อยได้แจ้งบ่ ตอนในเมืองอีหลีก็บ่รู้ว่าสิได้แจ้งบ่ ครับคาปูชิโน่ รอเจอพรุ่งนี้ อ่าที่ลพบุรีอ๋อเจอกันใช่ลูกเจอกันที่พรุ่งนี้ลพบุรีอ่าชัยบาดาลอีกงานหนึ่งนะครับพรุ่งนี้พี่น้องชาวลพบุรีเจอกันอีกรอบหนึ่ง แต่สำหรับวันนี้มาเจอกันที่ชัยภูมิก่อนอ่าสำหรับใครที่อยู่ขอนแก่นนะครับผู้ใดที่อยู่ขอนแก่นครับก็อย่าลืมไปกำลังใจลูกแล้วก็ล่ำใจลูกบอยลูกแอนนะครับ อ่าทั้งไอ้ายทั้งน้องครับบอยแอนต้าวนะครับแล้วก็ลูกเฟิร์นนะครับที่จะไปขึ้นรถขบวนแห่เทศอ่าของงานประเพณีผูกเสี่ยวงานไหมแห่งชาตินะครับ งานไหมแห่งชาติเมืองขอนแก่นของเฮ้านะครับ ไปเบิ่งว่ามื้อนี้ลูกที่ใส่ชุดใดขึ้นรถแห่แต่แต่ไม่ใช่ชุดไหมนะครับ ไม่ ไม่ใช่ผ้าไหมแล้วก็อ่าไม่ใช่ชุดหมอลำนะครับเพราะว่าของของรถขบวนของลูก ทาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้องการให้เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่ในการสื่อสารแล้วก็อนุรักษ์ อยากให้พี่น้องไปให้กำลังใจลูกนะครับที่ ขบวนจะเริ่มจากโรงเรียนกัลยากัลยาณวัฒน์แล้วก็จะผ่านมาทางโรงเรียนขอนแก่นวิทย์ก็จะมาจอดอยู่โรงเรียนขอนแก่นวิทย์ประมาณหนึ่งชั่วโมง จะให้ พี่ ข้างทางได้ ร่วมสนุกจอยกับ ขบวนรถแห่ จากนั้นจะเคลื่อนต่อเข้าจังศาลากลางจังหวัดนะครับ เพลงเต้าพี่เต้าน้องออกวันไหนตอนนี้ยังยังไม่กำหนดนะครับก็แต่คิดว่าน่าจะประมาณปีใหม่น่าจะ อ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็จะประมาณนั้นนะครับ พอดีนายห้างมีโปรเจกต์นายห้างอยาก อยากเห็นพี่กับน้องร้องเพลงด้วยกันนายห้างก็เลยลองคิดดูว่าเออจะทำยังไงพ่อก็บอกอยู่ว่าเออน้องร้องเพลงไม่เป็นน้องร้องเพลงไม่เก่งแต่นายห้างก็มีไอเดีย คิดขึ้นมาเอาเอาเอาแบบร้องไม่เป็นนี่แหละ ให้พี่แบบว่าอ่า น้องอยากร้องน้องอยากร้องอ่าบอกพี่สอนหน่อยประมาณน่ะบอกให้พี่สอนร้องเพลงให้หน่อยประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวพี่น้องคอยลุ้นคอยลุ้นว่าเนื้อเพลงเนื้อหาจะมาเป็นเป็นสไตล์สนุกสนุกครับสนุกสนุกกินแล้วเต้นแล้วเด้งประมาณนั้นแหละครับ คิดถึงพ่อแม่รักและลูกนะคะเจอกันหนึ่งสิบเอ็ดธันวาสิบเอ็ดธันวาอ๋อเจอกันที่บ้านลูกตีชัยนรงค์เนาะ เอ็มมีใครขับรถให้หรือยังลูก อ่ะเอาบ่มีพ่ออีกค่ะแวะไปห้า มีคนขับรถไปมีขับรถให้ไปเอ็ม ไปรับหับหนูน้ำเนี่ย <laughs> บ่มีมุกครบหรอติฮะบ่มีผู้ครบพอไปน้ำไผเขาก็บ่ไปติเอ้ยเอาเสียตนเลยเนาะ <laughs> เกศสิริสวัสดีพ่อสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนที่พ่อจะนอน สุขสำราญอยุ่ใส่ลูกตอนนี้ อยู่ระยองหรืออยู่อีสานบ้านเฮา ชอนสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ บอกเขาบ่ให้ไปน้ำชา เขาอยากเป็นพระราเขาติ เขาเขาอยากไปเป็นร่มเส้นหนางานเขาหนางานเขายันพาหาหมอเขายันยากแล้วมาหาหมออีกทีน้องๆแดนเซอร์ โดนตกอ่าโดนตกโดน โดนตกเยอะ มากเมื่อคืนดาวรุ่งก็โดนตกเยอะ คิดสนั่นขอบคุณมากนะครับสำหรับกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับนั่นแหละรอยยิ้มเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดนั่นแหละคือกำลังใจที่ทำให้ทุกคนอยู่หน้าเวทีมีกำลังใจในการที่จะอ่าทำงาน อ่า สื่อสาร ความสุขออกมาได้นะครับ เงินสำคัญไม่สำคัญแต่ที่สำคัญก็คือนั่นแหละครับรอยยิ้มเสียงปรบมือแล้วก็เสียงกรี๊ดที่พี่น้องมอบให้ แชร์แล้วพ่อขอบคุณมากนะครับ พ่อเดินทางถึงไหนแล้วครับ พ่อเพิ่งอยู่มอเตอร์เวย์ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงแยกลำลูกกาเออแยกเลยละแยกลำลูกกาแล้วตอนนี้กำลังจะถึงแยกอ่า ถึงด่านแยกไปนครนายก อยากไปทุกพื้นที่ที่ระเบียบวาทศิลป์ทำการแสดงโอ้ยขอบคุณมากนะครับ อารีสวัสดีพ่อเอสวัสดีครับ การ การจนาแชร์แล้วจ้าขอบคุณครับ สุปราณีกำลังรับชมสวัสดีนะครับยุพินสวัสดีพ่อ สุขาพี่เอสวัสดีครับ อืมตาพ่อแม่ เทิงสิรับพร้อมคือคือมึงไกลๆจังซี่เนี่ยเนี่ยยิ่งเพ่งยิ่งยิ่งเพ่งยิ่งสิรับ ได้ซื้อ ว่าแว่น ใส่แว่นกับพ่อพ่อปานใด ใส่แว่นพอพ่อถนัด พอรำคาญ <laughs> รำคาญเลย ไพฑูรย์พ่อมาคนเดียวเหรอครับพ่อมากับแม่สองคนนะครับนี่คือพลลักขับนะครับ พลลักขับครับ ขานั่งรถน้ำก็เลยให้ขับรถ ให้เกียรติแม่หันมือใดบ่ให้เราขับเราว่าพ่อบ่ให้เกียรติเรา ก็เลยต้องให้เกียรติเราในการขับรถให้ คนชมมากค่ะขอบคุณครับ และปีหน้าอ่าอ่าปีต่อไปเห็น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 ฝ่ายการตลาดมาคุยกับพ่อตอนเลิก เดี๋ยวอ่าปีปีนี้เป็นปีครบสามสิบเออครบสี่สิบปีอ่าเวทีก็เลยอยากได้แกรนแกรน อ่าเพราะว่ามันจะ ได้ยิงจอแบบว่าสีแดงได้ได้เต็มได้เต็มพื้นที่ ได้เต็มพื้นที่บริเวณงานก็เลยขอขอเป็นเวทีของอ่า แอล อี ดี ก่อนประมาณนั้นแต่ครั้งต่อไปก็เดี๋ยวจะให้เอาเป็นเวทีของทีมงานเลยประมาณนั้นแหละ เห็นฝ่ายการตลาดพูดแล้วบอกว่าพี่น้องลูกค้าทุกคนที่มาก็คือ happy มากประมาณนั้นนะครับ ระเบียบว่าสิ้นปีนี้ อะไรลูก เอ่อปีนี้ปังมากขอบคุณครับ ครับก็ ก็จะเป็นอะไรที่นี่แหละครับเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจที่ที่ทางตลาด ที่ทางตลาดเล็งเห็นจริงๆแล้วจริงๆแล้วอ่า ทางตลาดสามารถ ที่จะเอา ซุปตาหลายๆคนมามามาลงให้พี่น้องดูได้แต่ด้วยความประธานกรรมการ ตลาดตามใจพ่อค้าแม่ขายในตลาด ตามใจคนที่ใช้พื้นที่ในตลาดว่าให้เอาระเบียบ ครับก็ก็ก็เลยได้ติดต่อเรามา ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายในตลาดนะครับ ที่ติดตามระเบียบวาทะศิลป์ถึงจะไม่มีโอกาสได้ไปดูหน้าเวที แต่ก็ยังติดตามทางสื่อออนไลน์ครับ นั่งดูนั่งชมสื่อออนไลน์ บางคนบอกว่าแม่ชอบมากเมื่อคืนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ หลายๆคนที่เข้ามาทักทายแล้วก็ขอถ่ายรูปด้วยขอบคุณมากนะครับ บอกว่าแม่ชอบมาก แม่มาไม่ได้ ครับ แม่มาไม่ได้ แม่เป็น เอฟ ซี ทางออนไลน์ ยังละเอ็มฝากยัง ฝากกินฮอดแม่น้ำในเด้อจ้าจ้า
ดูแลสุขภาพด้วยลูก
หายไวๆเด้อเศร้าไวๆ กินทำบ่บ่ล่ะปอวิทพ่อบอกให้ไปซื้อมากินน่ะ บ่เชื่อพ่อบ่เซาเด้อบอกไว้ก่อน มีสุดยอดมากครับพ่อขอบคุณครับ สามสิบเออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อตาบ่ค่อยดี สามสิบ สามสิบมื้ออื่นเจอกันอ๋อ อยู่วัดพรหมรังสีครับชัยบาดาล เตอร์ต่อไป ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าเบิ้งหมอลำได้ได้แบบสบายสบายครับหนึ่งไม่มีฝนสองอากาศกลางคืนก็เย็นดีนะครับทั้งกินทั้งเต้นแบบมวนกุ๊บบ่ต้องฮ้อนบ่ต้องอึดอัดนะครับ เป็นบางออนระเบียบยืนหนึ่งในใจขอบคุณมากนะครับ เดินทางปลอดภัยพ่อกับแม่ขอบคุณครับ แต่ไม่เห็นช่วยเอ่อช่วงเต้ยลาครับที่แรกทุกคนทุกคนก็ก็ก็ยึดเอาตรงที่ว่า อ่าเพราะว่าพ่อก็ถามถามถามว่า ต้องถามตั้งแต่ที่แรกว่าได้ตีสามชัวร์ไหม อ่าทาง organize ทางผู้จัด ก็บอกว่าชัวร์เพราะว่าวันเมื่อคืนนี้อ่าทางสอนอทางผู้ใหญ่สอนอก็ไป ก็ไปร่วมงานด้วยอ่าหลังจากที่เปิดงานเสร็จแล้วพ่อก็ถามอีกว่าตีสามชัวร์ไหม ทาง organize ผู้จัดก็บอกว่าชัวร์ อ่าดึกมานิดหนึ่งพ่อก็ถามอยู่บอกว่าชัวร์ไหมท่านก็บอกว่าชัวร์เพราะว่าอ่าเครื่องบอกว่าหมู่บ้านรอบข้างก็จะเป็นอ่าพ่อค้าแม่ขายผู้ที่มามาเช่าพื้นที่ตลาด ทำมาหากินอยู่ก็คงไม่มีใครร้องเรียนประมาณนั้นนะครับก็เลยแบบอ่ะโอเคในเมื่อเราถามชัดเจนขนาดนั้นว่า ถามบ่อยบ่อยขนาดนั้นว่า เราก็เราก็มั่นใจด้วยคำว่าสี่มุมเมืองเนาะ เพราะว่าเออท่านก็คงจะเคลียร์ ท่านก็คงจะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านถึงตอบ เออ ออกจากนั้นถึงสามารถตอบให้เราได้ชัดเจนว่าอ่าโอเคถ้าถ้าถ้าไม่ได้ยังไงก็พ่อก็บอกอยู่ให้รีบแจ้งนะเราจะได้ปรับสคริปต์อ่าเราจะได้ปรับสคริปต์ อ่าก็อย่างทุกคนก็รอรอว่าอ่าโอเคถ้าได้ตีสามจริงก็ ตีสองกว่าทุกคนก็คงได้ออกแล้ว ตีสองกว่า